สามมอบใจรักเคียงข้าง จะไม่สางรักเธอ
โอ้ยศิลปินคือขนาดนี้เนี่ยคืออันนั้นนะมา มองกล้องมองกล้องพูดเลยโอ้ยเท่ดาวว่าจะเอาไปหา ออกมาจากบ้านต้องเติมน้ำมันก่อนละ ลืมยายเอาเนี่ยท้ายไม่ให้ลูกเห็นจังเลย กินอิ่มเหมือนจังให้เว้ยอันนั้นเอาของไฟฟ้าโลกนะให้ของพ่อรวยแหละ
มันยังต้องมีอาหารทะเลอีก
โอ้ อันนั้นไปอีกไก่ย่างหนองเรือ บกบก
ดื้อสายฟงสายไฟหมดตั้ง30,000เฮ็ดไปเฮ็ดมาเพิ่นไปอยู่บ้านนี้เด้ปัตตานี
ภูเขาภูเขาภูเขา
ยายนวลก็ว่าคือกันเอา
เออนี่มันนี่คนไข่พักไปละ
มันน้อย
บ่
ไม่มีเลย
เกิดขึ้นเพราะว่า อยู่ไก่ไง
โรงพยาบาลอยู่ไกล ที่จริงโรงพยาบาลควรจะอยู่โซนนี่เนาะ
นี่พวกนี้ก็จะแยกเขาที่ว่าการอำเภอ อันนี้วัดถ้ำผาเกิ้งนั่นย้ายที่ห้องมาน่ะ
วัดถ้ำผาเกิ้ง
นี่ที่ว่าการอำเภอเวียงเก่า
เจจันก็อยู่นั่นล่ะ มีแค่ตรงทาง
อ๋อ
อีกอันหนึ่งเด้
อ๋อมันคือมันพอดีตลอด สักพักกันนั่น
ไถหน้าไถหน้าอ๋อแม่เนี่ยอยู่ไหนแล้วมันอยากใส่
ครับเห็นแล้วภูเขาภูเขา ผู้ใดล่ะ
นักเรียนหน่อยนักเรียน
พี่จะไปหาเธอไม่ได้
ทำไม
เป็นตายพี่ก็ไปรักนางทำไมล่ะคะคุณหนูขา หมา
หมาขึ้นไป
ของหมาเลย
ต้องฝากเลี้ยง ต้องฝากเลี้ยงเลยยาย
บอกว่าลูกไปว่าได้ตัวนี้
ละมื้อแรกนี่ก็ว่าต้องอาบน้ำล่ะ
เอามีน้ำตกอยู่ตัวนั้น
กลางเต็นท์
ต้นไม้หลายตัวล่ะ
ต้นไม้หลาย
พุ่นนี่มันโอ้หลายตัวละ
ลานกางเต็นท์นี่ดิ
สิจองเต็นท์ได้ได้เมิดนี่
พวกเขากางไว้ให้คน
พาคุณยายชมนี่ก่อนถึงจะไปผาชม
โอ้ นี่ครับ กางเต็นท์นะครับ
ว่างหลาย
นี่มาว่างว่างหลายอยู่ อันนี้คือเขากางเองบ่นะ คือของเจ้าที่ปะ
อุทยาน
บ่ได้เตรียมตัวมาเนาะ
ไหนมาเขาต้องมีซาบูมามี
ทำไม
นั่นนั่นนั่น
อันนี้ต้อง
อันนั้นก็มากางเต็นท์
อันนี้แบบสไตล์นี่หมอดามากบ่นี่
นั่นรถตู้รถนอนพวกนั้นเนี่ย
อ๋อ ก็กางเต็นท์อย่างนี้ อันสีฟ้า
นี่ก็พื้นที่ประกอบอาหาร
นี่นะแบบนี้นะ นี่เด้เขาเจ้าเจ้านี่วันไหนเห็นมาเฮ็ดเองนี่
ค่าจำนวนคน
ใส่มันคน
เพื่อใส่ห้องน้ำใส่หยัง
ก็สะอาดสะอาดดีนะ
สะอาดดี
มันบ่น่ากลัวสะอาดสะอาดดี
ไปเศร้าเอองสินี่มีรอบกองไฟแต่คันมีลูกเสือมา ม่วนนี่
น้ำแล้ว
หน้ามาหาพ่อเร็วๆ กำลังสวย วันทูที โอเค ครับ ภูเวียง ชัดภูเวียง
ก็เดี๋ยวว่าให้ซอยเนี่ยปั๊บเอ้ย
ปิ้งหมูบ่
อ๋อโอเค นนท์เป็นหลักก่อน เป็นรอ หลักรอ รอ รอ นั่งก่อนลูก วันทูที เดี๋ยวนะ นนท์นั่ง นวลนั่งก่อน นวล นวล นวลนั่งก่อน นวล นวลนั่งก่อนลูก แป๊บเดียว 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 ไปยืนข้างพยาบาล ยืนเร็วๆ โอ้ยวันนี้นี่สเนนี้ไม่ชวนของ หนึ่ง สอง สาม
บอกแม่ถ่ายรูปเร็ว
โอเค โอเค โอเคครับ
เสียไปเปลี่ยนชื่อเด้อ เปลี่ยนชื่อเสียนนท์น้องเสียอีทโอ้หลานเสียอีท
เก่า
อุโมงค์ครับอุโมงค์
900 กว่าบาทได้ทุนได้สร้างเขาบอก
บ่เพิ่นสิเฮ็ดย่านบ่ได้
ไปเรียกไปเบิ่งไฟสาธุ
ฟังหลวงพ่อเทศน์นั่น
บ่น่ะฟังเบิ่งแต่คอนเสิร์ต